ไอ้ยุคก้าวกระโดดที่เรียกว่า generative AI เนี่ยมันเป็นยุคที่เขาเริ่มที่จะเอามาแล้วบอกว่าคุณไม่ต้องแยกแยะแล้ว เราจะมี Data มหาศาลเหมือนมีห้องสมุดใหญ่ ๆ อยู่ในกำมือของ AI เนี่ยนะเวลาถามคำถามอะคุณไปหาข้อมูลที่ใกล้เคียง เอามาตอบ เพียงแต่มันไม่ใช่แค่การตอบคำถาม สมมติพูดเรื่องการแต่งกลอนโอ้มันมีคนแต่งกลอนเป็นพันเลย มันจะมี pattern อยู่ว่าเชคสเปียร์แต่งแบบนี้ มีตัวอย่างของ
มาร์คทเวน
มาร์ค
อะไรก็ว่าไป
อื่นเยอะแยะ generative AI เนี่ยเอา pattern หรือเอารูปแบบแบบเนี้ยเรียนรู้แล้วสร้างเป็นแบบที่มันแตกต่างได้ตัวอย่างให้เห็นภาพ
โอ้ generate คือสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา
ใช่ ถ้าเราถาม generative AI ว่าทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้า มันก็จะไปเปิดห้องสมุดเลย แล้วมันก็เอาคำตอบนะมาตอบเฮียว่า อ๋อ หนังสือส่วนใหญ่บอกว่าท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เพราะมันมีแสงทำมุมกับชั้นบรรยากาศ สะท้อนกับธาตุในอากาศออกซิเจนอะไรต่างๆ แต่ถ้าเราบอกว่าลองอธิบายหน่อยเด็ก5ขวบฟังเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะไม่พูดวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นแล้ว มันก็จะไป pattern ว่า อ๋อ เด็ก5ขวบคำว่าเด็ก5ขวบคือง่ายอ่ะ pattern ของแสงสีฟ้าเป็นแบบนี้มันรวมกัน
พูดง่ายมันทำหน้าที่เหมือนมีข้อมูลเต็มไปเป็นมหาสมุทรเลย เอามาประมวลผลตามคำสั่งที่เราบอกมัน
ครับ